ก่อนจะชมคลิปนี้ขอแนะนำให้ไปดูภาคหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ spoil เอาไว้แล้ว แต่ถ้าหากพร้อมจะรับชมแล้ว กดไลค์กด Subscribe แล้วไปลุยกันเลยครับ หลังจากสุนัข dalmatians หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยแล้ว เวลาก็ได้ผ่านไปอีก สาม ปี ตอนนี้เนี่ยได้มีนักวิทยาศาสตร์ พวกเขาได้ทำการทดลองกับพวกสัตว์ ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้พวกมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม จากสัตว์ที่เคยเป็นคู่อริกัน ให้กลายเป็นเพื่อนกัน และจากสัตว์กินเนื้อให้กลายเป็นสัตว์กินผัก ซึ่งในการทดลองนี้เนี่ยก็ได้ทดลองกับครูเอลล่าด้วย โดยการเปลี่ยนนิสัยของเธอให้กลายเป็นคนรักหมา แล้วศาลก็ได้ปล่อยตัวครูเอลล่า แต่เอลล่าจะต้องทำงานรับใช้สังคมเป็นเวลา ห้าร้อย ชั่วโมง และเอลล่าที่ตอนนี้กลายเป็นคนรักหมาแล้ว ก็ได้ออกสู่สังคมภายนอกอีกครั้ง พอเอลล่าเดินออกมาก็ได้พบกับอลองโซ คนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของเธอ พร้อมกับหมาอีกหนึ่งตัว และเอลล่าก็ได้ตั้งชื่อให้มันว่าฟลาฟี่ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่โคลอี้นางเอกของภาคนี้ เธอนั้นทำงานเป็นเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ และกำลังคุมประพฤติอีวาน ซึ่งอีวานเนี่ยก็ได้เป็นลูกน้องของเควิน แล้วเควินเนี่ยก็คือพระเอกของเรื่องนี้ ตัดภาพมาที่เควิน ตอนนี้เขาได้รับเลี้ยงพวกหมาที่ไม่มีบ้านอยู่ และเอาพวกมันไปเก็บไว้ที่โกดังแห่งหนึ่ง และที่นั่นเนี่ยได้มีนกแก้วมาโคตัวหนึ่ง ที่มันได้คิดว่ามันเนี่ยเป็นหมาพิษบู เพราะมันอาศัยอยู่กับพวกหมามาโดยตลอด เควินเนี่ยก็พยายามจะให้มันบิน แต่มันก็บอกว่ามันเป็นหมา และหมาเนี่ยบินไม่ได้ ตัดภาพมาที่บ้านของโคลอี้ เธอได้รับเอาดีฟสติ๊ก หนึ่งในลูกหมา dalmatians ที่ถูกเอลล่าลักพาตัวในภาคแรกมาเลี้ยง และมันก็ได้มีคู่ของมัน ที่ตอนนี้คลอดลูกออกมาสามตัว แต่มันได้มีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่มีลายจุดเหมือนพี่น้องตัวอื่นๆ แล้วโคลอี้ก็ได้เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ว่าเอลล่าเนี่ยถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว แถมโคลอี้จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่คุมประพฤติให้เอลล่าอีกต่างหาก พอเช้าวันต่อมาเอลล่าก็ได้มารายงานตัวกับโคลอี้ แล้วก็ได้เห็นภาพใบหนึ่งที่อีวานได้เอามาทิ้งให้โคลอี้ ซึ่งเอลล่าก็ได้เห็นว่าที่โกดังนั่นเนี่ยมีหมาอยู่หลายตัว เธอเลยตัดสินใจเดินทางไปที่โกดังแห่งนั้น แล้วซื้อโกดังแห่งนั้นเพื่อทำเป็นศูนย์รับเลี้ยงสุนัข แต่ว่าโคลอี้ก็ยังไม่ไว้ใจพฤติกรรมของเอลล่า ก็เลยตามมาดูด้วย แล้วโคลอี้ก็ได้พบกับเควิน ดูเหมือนว่าโคลอี้กับเควินเนี่ยจะแอบชอบกันอยู่นะ แล้วเควินก็ได้พาโคลอี้ไปดูเอลล่าที่กำลังทำขนหมาอยู่ เควินก็ได้บอกว่าเอลล่าเนี่ยกลับตัวกลับใจแล้ว เราควรจะให้โอกาสเธอ และในเวลาต่อมาเนี่ยผลงานของเอลล่าก็ได้รับรางวัลมากมาย จนได้ขึ้นหน้าปกในนิตยสาร ตัดมาที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ พวกเขาที่กำลังดูทีวีอยู่ เสียงของนาฬิกาบิ๊กเบนก็ได้ดังออกมาจากทีวี และจู่ๆมันก็ทำให้พฤติกรรมของพวกสัตว์เหล่านั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ตกลงกันว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แล้วพอวันต่อมาเนี่ย โคลอี้ก็ได้พาลูกๆของดีฟสติ๊กมาเลี้ยงที่ทำงานด้วย ระหว่างนั้นเนี่ยออดบอลหมาตัวที่ไม่มีจุด มันก็ได้ไปส่องกระจกแล้วเห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่มีจุดเหมือนเพื่อนๆ แล้วมันก็ได้หันไปเห็นช่างซ่อมเครื่องถ่ายเอกสาร ที่กำลังเอากระดาษเปื้อนหมึกมาวางเอาไว้ มันก็เลยปีนขึ้นไปหากระดาษนั้น แล้วกลิ้งไปกลิ้งมา เพื่อจะให้หลังนั้นมีลายจุด แต่ก็โชคร้ายที่ช่างซ่อมไม่รู้ว่าออดบอลอยู่ข้างบนนั้น เขาได้เปิดฝาเครื่องถ่ายเอกสารขึ้นมา ทำให้ออดบอลตกลงไปข้างนอกหน้าต่าง แต่ยังโชคดีที่มันยังเกาะรางน้ำฝนเอาไว้ได้ ส่วนโคลอี้ที่กำลังคุยกับเอลล่าอยู่นั้น ก็ได้หันมาเห็นออดบอล โคลอี้ก็เลยเปิดหน้าต่างเพื่อจะไปช่วยออดบอล แต่ก็บังเอิญที่เสียงของนาฬิกาบิ๊กเบนได้ดังขึ้นพอดี เสียงนั้นดังเข้าไปในหัวของเอลล่า และเธอก็มีอาการแปลกๆ เมื่อโคลอี้ช่วยออดบอลมาได้แล้ว เอลล่าก็ได้เจอกับดีฟสติ๊ก แล้วเธอก็จำมันได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นลูกหมาอยู่ เอลล่าก็เลยรีบขอตัวกลับบ้าน ในระหว่างที่กำลังเดินอยู่เนี่ย เธอก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นลายจุดไปหมด แล้วมันก็ได้ทำให้ความทรงจำของเอลล่านั้นกลับมาอีกครั้ง เมื่อไปถึงที่บ้าน เอลล่าก็ได้เห็นภาพวาดเสื้อคลุมลายหมา dalmatians เธอก็เลยคิดจะวางแผนขโมยลูกหมามาอีกครั้ง แต่ว่ารอบนี้เธอจะเอาลูกหมา dalmatians ทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ตัว แล้วเอลล่าก็ได้ออกไปตามหาช่างทำเสื้อคลุมขนสัตว์ ที่มีชื่อว่าชองปีแอร์เพื่อจะให้ทำเสื้อคลุมลาย dalmatians ให้กับเธอ พอวันต่อมาเควินก็ได้ไปดูละครที่โรงละครแห่งหนึ่ง แล้วก็บังเอิญเจอกับโคลอี้ที่เธอก็จะมาดูเหมือนกัน และในระหว่างที่กำลังดูละครอยู่นั้น ออดบอลมันก็ได้เห็นเสื้อลายจุดของตุ๊กตาที่กำลังแสดง มันก็เลยวิ่งไปคาบเสื้อตัวนั้นแล้วหนีไป เควินกับโคลอี้ที่ตามมาก็ได้เห็นออดบอลที่ติดไปกับลูกโป่งและกำลังลอยขึ้นไปข้างบน เควินเนี่ยก็บอกให้นกแก้วบินไปช่วย แต่นกแก้วมันก็ไม่ยอมบินสักที มันก็ได้คิดแต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมา เควินก็เลยปีนขึ้นไปบนหลังคา แล้วกระโดดไปช่วยแทน จนในที่สุดก็ช่วยออดบอลลงมาได้ โคลอี้ก็ได้ขอบคุณเควิน แล้วก็บอกว่าไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี แต่จู่ๆเจ้านกแก้วมันก็ได้พูดออกมาว่า ก็ดินเนอร์สักมื้อสิ เจ้านกแก้วมันจะมีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละ แล้วเควินกับโคลอี้ก็ได้นัดดินเนอร์กันในคืนนี้ พอตกกลางคืน เควินก็ได้มาหาโคลอี้เพื่อจะรับไปดินเนอร์ ส่วนเจ้านกแก้วเนี่ยมันก็ได้มีของขวัญมาให้กับออสบอลด้วยล่ะ ซึ่งของขวัญนั้นก็คือเสื้อลายจุดเพื่อจะให้ออสบอลนั้นมีลายเหมือนกับเพื่อนๆ แล้วหมาของเควินกับโคลอี้ก็ได้เปิดหนังดูด้วยกัน ส่วนเจ้าของนั้นก็พากันออกไปดินเนอร์ข้างนอก แล้วฉากนี้ก็โคตรจะโรแมนติกเลย พอวันต่อมาเควินก็ได้รับโทรศัพท์ว่ามีลูกหมาถูกทิ้งเอาไว้ เควินเลยให้อีวานออกไปเอาลูกหมาเหล่านั้นมา แต่ว่าในระหว่างนั้นอลองโซมันก็ได้แอบเอาบางอย่างเข้ามา แล้วทันใดนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาค้นสถานที่ของเควิน เพราะได้รับแจ้งมาว่ามีคนขโมยลูกหมา dalmatians เมื่อคืนนี้ แล้วตำรวจก็ได้ไปพบกับกระสอบที่มีลูกหมา dalmatians อยู่ข้างในนั้น แถมอีวานที่กำลังเอาลูกหมาที่ถูกทิ้งมาก็ได้กลับมาพอดี แล้วลูกหมาเหล่านั้นก็เป็นพันธุ์ dalmatians อีกด้วย ทำให้ตำรวจต้องจับตัวเควินไปพร้อมกับหมาของเขา และแน่นอนว่าแผนการทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเอลล่าที่วางเอาไว้ แล้วเอลล่าก็ได้ชวนให้โคลอี้พาสุนัขของเธอไปงานปาร์ตี้ที่จะจัดขึ้นในบ้านของเธอในคืนนี้ พอตกกลางคืนโคลอี้ก็ได้พาดีฟสติ๊กไปยังงานเลี้ยง พองานเลี้ยงได้เริ่มขึ้นหมาทุกตัวมันก็ได้กินอาหารกันอย่างวุ่นวาย แล้วหมาของเอลล่าที่มีชื่อว่าฟลาฟี่ก็ได้มาเรียกให้ดีฟสติ๊กตามมันไปที่ไหนสักแห่ง เมื่อโคลอี้เห็นดีฟสติ๊กวิ่งออกไป เธอก็ตามไปด้วย และเมื่อตามไปถึงก็ได้เจอกับห้องลับของเอลล่าที่เก็บเสื้อคลุมขนสัตว์เอาไว้เต็มไปหมด แล้วโคลอี้ก็ได้เห็นภาพวาดเสื้อคลุมลายจุด dalmatians ส่วนที่บ้านของเธอ ชองปีแอร์มันก็ได้แอบเข้าไปที่นั่นเพื่อจะขโมยลูกหมา dalmatians แต่ในระหว่างที่กำลังไล่จับออสบอลอยู่นั้น ไหมของเสื้อที่ออสบอลใส่มันก็ได้หลุดออกมาแล้วไปเกี่ยวกับขาของชองปีแอร์ทำให้ชองปีแอร์เซไปชนใส่ตู้เก็บของ แล้วของก็หล่นลงมาทับเขาเอาไว้ ส่วนออสบอลมันก็ได้ออกไปเห่าเพื่อส่งสัญญาณหาลูกหมาตัวอื่นๆ แล้วพวกมันเนี่ยก็ได้เห่าติดต่อกันไปเรื่อยๆ จนเสียงนั้นดังไปถึงดิฟสติ๊ก เมื่อดิฟสติ๊กได้ยินเสียงนั้นก็ได้วิ่งกลับไปที่บ้าน แต่แล้วทันใดนั้นเอลล่าก็ได้มาเจอกับโคลอี้เข้า เอลล่าก็เลยขังโคลอี้ไว้ในห้องนั้น ส่วนชองปีเอที่หลุดออกมาได้แล้วเนี่ย มันก็ได้จับลูกหมาทุกตัวใส่กระสอบแล้วเอาไปขึ้นรถ และระหว่างที่กำลังจะออกรถดิฟสติ๊กก็ได้มาถึงพอดี มันก็เลยกระโดดขึ้นรถตามไปด้วย ตัดมาที่เควินที่กำลังถูกขังคุก ตอนนี้เจ้านกแก้วมันได้ยินเสียงเห่าของหมา แล้วมันก็ได้แปลภาษาหมาออกให้เควินฟัง ว่าลูกหมาลายจุดตอนนี้เนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตราย เควินก็เลยให้นกแก้วออกไปขโมยกุญแจของตำรวจ แล้วพากันหนีออกมา ส่วนโคลอี้ตอนนี้ที่ถูกขังเอาไว้ เจ้าฟลาฟี่ที่มันได้หนีออกมาก่อน ก็ได้เปิดประตูช่วยโคลอี้ออกมาได้ แล้วเมื่อโคลอี้กลับไปถึงที่บ้านก็เจอกับห้องที่พังเละเทะแถมหมาของเธอก็หายไปด้วยแล้วเควินก็ได้มาหาเธอเควินได้อธิบายเรื่องของเขาจนทำให้โคลอี้เข้าใจ ส่วนพวกหมาของเควินพวกมันได้ดมหาเบาะแสของผู้ร้ายแล้วก็ได้เจอกับหนังสือเดินทางไปปารีสที่ชองปีแอร์เนี่ยได้ทำตกเอาไว้แล้วเควินกับโคลอี้ก็ได้พากันไปที่สถานีรถไฟส่วนที่นั่นเนี่ยเอลล่ากับชองปีแอร์ที่กำลังจะพาลูกหมาไปปารีสจู่ๆออสบอลมันก็ได้หนีออกมาได้เอลล่าก็ได้บอกให้อลองโซตามไปฆ่ามันทิ้งแต่ว่าอลองโซมันก็ทำไม่สำเร็จก็เลยกลับไปโกหกเอลล่าว่ากำจัดไปแล้วส่วนเควินกับโคลอี้ที่มาถึงเนี่ยก็ได้เห็นเอลล่าที่นั่งอยู่บนรถไฟและรถไฟก็กำลังออกพอดีและทั้งคู่เนี่ยก็ได้เห็นออสบอลที่กำลังวิ่งตามรถไฟอยู่แต่ว่าออสบอลมันก็ขึ้นรถไฟไปไม่ทันจู่ๆเจ้านกแก้วมันก็ได้บินตามไปแล้วพาออสบอลขึ้นไปที่บนรถไฟได้เจ้านกแก้วมันก็เลยรู้ตัวว่ามันเนี่ยเป็นนกไม่ใช่หมาเมื่อไปถึงที่ปารีสเอลล่ากับชองปีเอก็ได้ขับรถไปที่ไหนสักแห่งเควินกับโคลอี้ที่ตามมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเอลล่าหายไปไหนแต่ว่าหมาสองตัวที่อยู่ข้างทางมันได้เห็นเอลล่าขับรถผ่านไปมันก็เลยบอกให้พวกหมาของเควินแล้วหมาของเควินก็ได้พากันตามไปตัดภาพมาที่เอลล่ากับชองปีแอร์ทั้งสองได้มาถึงที่โรงงานเย็บผ้าซึ่งเจ้านกแก้วกับออสบอลเนี่ยก็ได้แอบตามมาด้วยพวกมันได้เข้าไปที่โรงงานแห่งนั้นและก็ไปเจอกับฝูง dalmatians ที่ถูกจับเอาไว้อยู่ข้างล่างส่วนเควินกับโคลอี้ที่ตามมาถึงก็ได้เห็นอลองโซเอาลูกสุนัขไปไว้ชั้นใต้ดินทั้งสองก็เลยลงไปดูที่นั่นและก็ได้พบกับลูกหมา dalmatians แต่ว่าเอลล่าก็ได้มาเจอตัวทั้งสองคนและขังทั้งสองคนเอาไว้กับพวกหมาเหล่านั้นและทันใดนั้นนกแก้วกับออสบอลที่มันได้เจาะฝามาจากข้างบนก็บอกให้โคลอี้รีบส่งหมาขึ้นไปให้มันแล้วหมา dalmatians ทุกตัวก็ได้ถูกส่งขึ้นไปซึ่งนกแก้วเนี่ยมันก็ได้นับไว้ด้วยและมันก็ได้นับได้หนึ่งร้อยหนึ่งตัวรวมกับออสบอลอีกตัวก็เป็นหนึ่งร้อยสองพอดีแล้วหมาทุกตัวก็ได้พากันหนีไปแต่ว่าเอลล่าก็เห็นเข้าซะก่อนและเธอก็ได้รู้ว่าอลองโซนะโกหกเธอเรื่องที่กำจัดหมาไม่มีจุดไปแล้วทำให้ชองเปเอคิดจะกำจัดอลองโซแต่ว่าเขาก็พลาดท่าให้กับอลองโซส่วนเอลล่าที่ได้ตามพวกหมาไปพวกหมาเนี่ยก็ได้วางแผนเล่นงานเอลล่าโดยเครื่องทำขนมเค้กจนเอลล่าถูกผสมกับแป้งแล้วอบออกมาเป็นเค้กสงสัยฉากนี้วะทำไมโดนอบแล้วมันไม่ตายวะแล้วเอลล่ากับชองปีแอก็ได้ถูกตำรวจจับตัว พอวันต่อมาเนี่ยอลองโซก็ได้เดินทางมาหาเควิน และเอาเงินสดทั้งหมดที่เหลืออยู่ของเอลล่าจำนวน แปด ล้านปอนด์เพื่อมอบให้กับเควิน แต่ว่าทันใดนั้นออสบอลมันก็ไปเล่นอะไรบางอย่างมา จนทำให้หลังมันเลอะหมึกสีดำ และเมื่อโคลอี้เช็ดหมึกนั้นออก แต่มันกลับมีจุดสีดำที่จะเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก แล้วโคลอี้ก็ได้รู้ว่าออสบอลนั้นได้มีจุดเหมือนกับเพื่อนๆแล้ว แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยสอง dalmatians ภารกิจช่วยเหลือลูกหมา dalmatians หนึ่งร้อยสอง ตัว ถ้าชอบแล้วก็กดติดตามช่องเอาไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย